สวัสดีแฟน NEWSPLUS ทุกคนนะครับผมต้อนรับทุกท่านสู่ช่วง Star Interview วันนี้ครับแน่นอนครับมีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดคุยกับศิลปินสาวน้องใหม่ ซึ่งมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด และก็อยู่ภายใต้สังกัดใหม่ล่าสุดอีกด้วย ต้อนรับน้องแพลนเน็ตสวัสดีจ้าแพลนเน็ตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับแฟน
สวัสดีค่ะ
NEWSPLUS ที่รู้จักหน่อยจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Planet Fit in Space ค่ะ
อื มชื่อแปลกมากนะแพลนเน็ตแพลนเน็ตแปลว่าอะไรลูก
Planet แปลว่าดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์
ใช่
เออใครคิดชื่อนี้ให้
คุณตาค่ะ
คุณตา <laughs> ยังไงเหตุการณ์ในวันนั้นมันเป็นยังไงที่มาที่ไปของชื่อนี้
หนูไม่รู้หนูเกิดมาหนูก็ชื่อนี้แล้ว
<laughs> เออ มีคนเรียกผิดผิดถูกถูกบ้างไหม
มีค่ะ แล้วก็สะกดผิดบ่อยมาก
อืม อืม
อ่าหนูจะมีปู่ที่อยู่สงขลาใช่ไหม เขาเรียกหนูว่าอินเทอร์เน็ต
อืม อินเทอร์เน็ต
<laughs> อินเทอร์เน็ตไปอีก
เออ เออ แต่ชื่อจริงๆแล้วชื่อน้องแพลนเน็ตอ่าถามถึงที่มาที่ไปกับการเข้ามาสู่ค่ายน้องใหม่นี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ก็ที่มาที่ไปคือค่าย Fit in Space ค่ะเขาเปิดรับออดิชั่นแล้วหนูก็ได้ส่งคลิปออดิชั่นเข้ามา
จ้ะ อืม อืม
ค่ะแล้วก็ผ่านออดิชั่นแล้วก็มาได้ได้มาร่วมงาน
อืม
ใช่ร่วมงานกับค่ายแล้วก็มีซิงเกิลฮักน้องทีออกมา
อืม เออยังไงมีซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นของตัวเอง
มันเป็นสิ่งที่หนูแบบรอมานานแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเดินสายประกวดก็เพื่อที่จะแบบเอ้ยให้ใครมาเห็นเราแล้วเราก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยไปทำเพลงอะไรอย่างงี้แล้วพอมีเพลงเป็นของตัวเองคือมันก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะรู้สึกแบบแล้วก็ตื่นเต้นมากใช่
อืม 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 อืมจริงๆเราก้าวเข้าสู่วงการเพลงตั้งจับไมค์ร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่แพลนเน็ต
อ่าหนูเพิ่งมาร้องเพลงได้ประมาณสองปีค่ะใช่จุดเริ่มต้นคือวันนั้นแม่พาหนูไปร้านอาหาร
อืม อืม
แล้วคราวนี้พี่ที่เขาร้องเพลงอยู่อะเขาก็เรียกหนูขึ้นไป
อืม
แล้วตอนนั้นก็คือแบบอุ้ยตกใจมากอะไรเนี่ยแล้วคราวนี้ก็พอขึ้นไปร้องปุ๊บเขาก็บอกเอ้ยร้องเพลงได้นะอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยเริ่มสนใจแล้วหนูก็บอกแม่ว่าหนูอยากเรียนร้องเพลง
เออ
แล้วก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลย
ใช่
เราไม่ได้แบบติดตามศิลปินนักร้องคนไหนมาก่อนเลยเหรอก่อนหน้านี้
ก็มีฟังเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปใช่ค่ะ
อืม อืมหลังจากนั้นก็คือเรียนร้องเพลงมาเรื่อยๆเลย
ใช่
คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน
สนับสนุนค่ะใช่
อืม <laughs> เป็น พอได้เรียนจริงๆแล้วมันยากไหมแพลนเน็ตกับการร้องเพลง
อืมไม่ยากนะคะ
อืม
แบบว่าคือที่ไม่ยากอาจจะเป็นเพราะว่าแบบในคลาสอย่างเงี้ยหนูเรียนใช่ไหมแล้วหนูก็กลับมาซ้อมอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบรู้สึกว่าเรียนไปแล้วแบบเอ้ยเราคลิกเร็วเราชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม เออเออ อืมเรารู้สึกไหมว่าเรามีของอยู่ในตัวตั้งนานแล้วทำไมไม่แบบไม่แสดงออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่ค้นหามันตั้งแต่เด็กนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เออตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ตอนนี้สิบห้า
ตอนนั้น ตอนนั้นที่เข้าในการเรียนร้องเพลงสิบสามสิบสองปี
สิบสามค่ะ สิบสาม ใช่ สองปี
สามสองปีเป็นยังไงบ้างในการสั่งสมความรู้ในด้านงานเพลงมา
ก็ มีประสบการณ์ได้แบบไปประกวดหลายที่ค่ะอย่างเช่นมี
อืม อืม
เอ ที โอ ดี เป็นงานของออสเตรเลียเขาแบบมาจัดที่ไทยเป็น
อือหือ อืม
Singing and Dancing แล้วก็มี
อืม
อ่าศิลปหัตถกรรม เพลงสากลที่หนึ่งระดับภาคแล้วก็
อืม อือหือ
ที่เก้าระดับประเทศ
อืม
ใช่แล้วก็มีประกวดเต้นด้วย
จริง เออจริงๆตัวแพลนเน็ตเองชอบสไตล์ไหนเป็นพิเศษไหมกับการร้องเพลงแนวเพลงเงี้ย
แนวเพลงอ่าจริงๆก็ชอบเพลงป๊อป
อืม
ใช่เป็นเพลงป๊อปแบบ เค-ป๊อปอย่างงี้ <laughs> ใช่
เออแต่หนูก็เป็นสายแดนด้วยนะใช่ไหม
สายแดนค่ะใช่
เออ ทำไมชอบเต้นไปด้วยร้องไปด้วยอะลูก
จริงๆแล้วร้องหนูร้องเพลงช้ามาก่อนแต่ว่าชอบเต้นมาอยู่แล้ว
เออเออเออ อ๋อ standard ของเราก็คือแบบเป็นแบบนักเต้นอยู่แล้วไปใส่ cover ปะเนี่ยเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเคย cover
เออเออได้รางวัลมาหลายอย่างเลย
เออ เต้น
เต้นเนี้ย
<laughs> มีส่วนใหญ่จะเป็นร้องเพลงมากกว่าใช่
อ๋อรางวัลที่ภูมิใจที่สุดในการร้องเพลงที่ผ่านมาเนี่ยคือรางวัลอะไรลูก
น่าจะเป็นศิลปะหัตถกรรม
อืม
ใช่แบบคือแบบเราแข่งเป็นปีแรกแล้วก็ได้เข้าไปรอบระดับประเทศเลย
อืม
ใช่
อืมอ่ะกลับมาถึงการร่วมงานของบ้านหลังใหม่
ค่ะ
ร่วมงานกับพี่เชนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอ้ก็เราสนิทกันเร็วมากค่ะแบบเขาเป็นกันเองมากๆเลยเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
เออ อืม มีการละลายพฤติกรรมยังไงบ้างพี่
โอ้
<laughs>
โอ้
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 ต้องรีบเรียกโอ้อะไรยังไงบ้างอะลูก
อะไรพฤติกรรม
อืม
อืมเขาจะเริ่มตอนแรกเขาก็จะพูดเป็นทางการแต่พอไปไปมาๆเริ่มสนิทกันเขาก็จะพูดแบบภาษาที่เป็นกันเองใช่แล้วเขาก็จะขี้แซวค่ะ
อ่า อืมอืมอืม เออขี้แซวกดดันบ้างไหมร่วมงานพี่เซน
ใช่ ถ้าเป็นงานแบบเป็นงานจริงๆเขาก็จะค่อนข้างเคี่ยว
อืม อืม
ใช่อย่างซิงเกิลฮาน้องทีก็คือเคี่ยวมากค่ะ
เออ <laughs>
ใช่กว่ากว่าจะออกได้คือแบบเสียน้ำตาไปหลายหยดเป็นทางเลย
เออ ภูมิใจไหมกับการที่วันนี้มีซิงเกิลฮักน้องทีเป็นของตัวเองแบบสมบูรณ์แบบแล้ว
ภูมิใจมากเพราะว่าหนูก็ทำการบ้านแล้วก็แบบพยายามมาหนักมากๆเลยค่ะแบบกว่าจะได้ออกมาใช่
อืม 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 อืมเห็นว่าระหว่างทางมีการท้อร้องไห้ไปแบบหลายยกมาก
ใช่
มีการถอดใจด้วยใช่ไหมลูก
เกือบเกือบถอดใจไปแล้วเพราะว่าหนูอ่ะอัดเสียงทั้งหมดห้าคิว
<laughs> เออ อืม
แบบเยอะมากแล้วคิวละหกชั่วโมงอะค่ะ
อืม
แล้วพอเริ่มคิวที่สองคิวที่สามปุ๊บหนูก็แบบเอ้านี่มันใช่ทางของเราไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบเริ่มท้อว่าทำไมมันยากอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืม
ปรับจริตเยอะมากเพราะเมื่อก่อนหนูจะชอบทำตัวแบบ เป็น
เออเทมันมันบ้าน่บ่อยๆหน่อ่ย <laughs> ตอนนี้จะต้องเป็นสนิทแบบจริตแบบสาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
เทๆใช ใช่ ใช่ค่ะ
เออตัวของพี่เชนแบบละลายบอกบอกเราหรือปลอบปลอบใจยังไงบ้างแบบว่าให้สู้ต่ออย่างเงี้ยตอนที่เราท้อ
อืม มีคำพูดหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขาพูดว่าแบบ ถ้าอาคิดว่าหนูทำไม่ได้อาคงไม่เลือกหนูมาตั้งแต่แรก
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราก็ต้องสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแบบเราท้อไม่ได้แล้วแบบเขาให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเป็นความฝันของเราเองอะ
อืม อืม
ใช่ต้องพยายามทำให้ถึงที่สุด
อืมตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เขาก็ปลอบใจว่าแบบเอ้ยเขาเขาทุ่มไปเยอะอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
แบบสู้ต่อไปนะลูกสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยอยู่ข้าง
เออ แอบกดดันไหมแพลนเน็ตกับการที่เราเป็นแบบซิงเกิลเอ่อปล่อยซิงเกิลแรกของค่ายเลยและเป็นศิลปินคนแรกของค่ายเลย
ๆก็แอบกดดันนิดนึงค่ะใช่เพราะว่าแบบเออเราเป็นคนแรกอะเนาะแบบความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยก็สูงด้วยใช่
อืม อืมอ่ะถามถึงแนวเพลงฮักน้อง
ที
ฮักน้องทีเออฮักน้องทีแนวเพลงเป็นประมาณไหนครับแพลนเน็ต
มันคือเพลงป๊อปค่ะเป็นอีสานป๊อปพรีเมียม
อืม อืม
ก็คือมันจะเป็นเพลงป๊อปธรรมดาเป็นไทยป๊อปแต่ว่ามีเนื้อร้องเป็นภาษาอีสาน
อ่า อ่า
ใช่แล้ว
มีความผสมผสานอยู่ในนี้
ใช่แล้วก็มีดนตรีเป็นแนว อี ดี เอ็ม ค่ะ
เออโอ้โหครบรสเลยนะอยู่ในนี้เห็นว่าเห็นว่ามีที่มาที่ไปด้วยสำหรับเพลงฮักน้องทีนี่
<laughs> ใช่
มีคุณพ่อคุณแม่เราเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ค่ะลูกครึ่ง
เออยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ลูกครึ่งอีสานใต้ค่ะ
เออ <laughs> ในเพลงจะมีแบบ ความใต้ความอีสานปนปนอยู่ในนี้เหรอ
มีอีสานค่ะเพราะว่าภาษาใต้พ่อไม่ค่อยสน
อืม พ่อไม่ค่อยสอนเลย
ได้มาแต่สำเนียง
<laughs> แต่จะแบบเน้นไปทางอีสานมากกว่า
ใช่ค่ะ
อืมแนวแนวเพลงเป็นจะเป็นแบบแนวป๊อปผสม อี ดี เอ็ม ถูกต้องป่ะ
ใช่ค่ะใช่
มันเป็นแนวสำหรับเราเลยป่ะหรือไง
อืมฉีกแนวจากที่หนูเคยทำใช่
ฉีกแนวเลยเพราะเราเคยร้องเพลงช้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
เออยังไงเราต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมไหม
หนักมากค่ะเพราะว่าแบบเราร้องเพลงช้ามาก่อนแล้วพอเรามาร้องเพลงเร็วลิ้นมันพันกัน
อืม เออ
ก็แบบฝึกนานมากมีท่อนแรปท่อนอะไรแล้วแบบเอ้ยเราไม่เคยแรปอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แต่ก็แบบอืมทุกคนก็คอยช่วยเหลือคอยแบบเป็นที่ปรึกษาให้ใช่
อืมกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้นานไหมฮะ
หกเดือน
หกครึ่งปีเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ต้องไปฝึกแรปไปฝึก พูดไปฝึกจังหวะต่างๆใช่ไหมเออมัน
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้เราเราเหนื่อยไหม
ก็ก็เหนื่อยนะคะแต่มันก็สนุกอะค่ะมันท้าทายเหมือนได้ค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆว่าแบบ
เออ สนุก อืม
เราทำอะไรได้บ้างใช่
อืมทำถึง feedback หน่อยหลังจากปล่อยออกไปเห็นว่ากระแสดีมากเลยใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ หนึ่งล้านวิวแล้วใช่ค่ะ
หนึ่งล้านวิวแล้วเพียงไม่กี่วัน
ใช่แบบสามสัปดาห์
เออมันเกินความคาดหมายคุ้มกับการทุ่มเทของเราไหมกับการที่หกเดือนที่ผ่านมา
ใช่ คุ้มมากค่ะแล้วเราแบบไม่ได้เป็นที่รู้จักมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบแค่สามสัปดาห์เพลงได้หนึ่งล้านวิวคือมันคุ้มค่าที่เหนื่อยไปมากๆเลยหนูนอนตาค้างเลยตั้งแต่แสนวิวแล้วจริง
อืม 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 <laughs> มีพูดคุยกับพี่เชนยังไงบ้าง
ๆ ก็แบบก็ขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแบบให้โอกาสเราอย่างเงี้ยใช่แบบเขาทุ่มเทกับเรามากแล้วก็แบบทุ่มเทกับงานนี้มากเหมือน
เออ อืม ตาค้างนอนไม่หลับนี่ถึงขั้นหาหายเหนื่อยเลยปะ
<laughs> ให้เหนื่อย
<laughs> แฟนเพลงว่าไงบ้างดีกว่า
ค่ะก็ก็มี
อืม
feedback กลับมาว่าแบบอืมน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้รับคำชมอย่างนี้บ่อยๆเพราะว่าเราก็แบบเป็นคนธรรมดาใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่าอ่า อืม
แล้วพอมาตอนนี้แบบพอเดินเข้าไปในโรงเรียนปุ๊บเริ่มมีคนมาขอถ่ายรูป
มิว <laughs>
ก็เริ่มเอ๊ะตกใจอะเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ เออ
เราก็แบบเพื่อนเพื่อนสาวต่างๆแล้วก็ชีก็จะอวยหนักมากแบบอุ้ยเป็นดาราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ <laughs> ช่วงนี้ทำตัวไม่ถูกไปใช่ไหม
ทำตัวไม่ถูกค่ะ
เออ แพลนเน็ตจะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างเพราะตอนนี้เราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีคนรู้จักมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยต้องวางตัวหรือว่าต้องปรับตัวยังไงบ้างลูก
ก็ ก็ต้องมีแบบว่าปรับบุคลิกบางอย่างแล้วก็แบบนิสัยติดตัวบางอย่างอย่างเงี้ยเมื่อก่อนหนูจะนั่งสันขาด้วย
อืม อือหือ เอออะไรอย่างงี้ <laughs> เออมีความเป็นบอยไง
<laughs> แบบแบบนี้ <laughs> ใช่
เท่ๆเป็นสันขาไม่ต้องเท่แต่ตอนนี้จะต้องเปลี่ยนไปไขว่ห้างเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วแบบ ไปไขว่ห้าง แบบเมื่อก่อนหนูนั่งขากว้างมาก
<laughs> ปรับบุคลิกภาพอ่า
ใช่ปรับบุคลิกภาพแล้วก็
การวางตัว
การวางตัวแล้วก็คำพูดต่างๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนหนูจะเรียบเรียงประโยคไม่ถูก
เออเออ
แล้วก็แบบเอ้ยต้องแบบเอ้ยแบบนี้ไม่ใช่นะแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะอะไรเงี้ยก็มีคนคอยบอกเราใช่
อ่า เออแต่หนูแบบมุมนี้แอบเหมือนแอบมีมุมคล้ายยาย่าบ้างนะมีคนทักบ้างว่าโลโอ้นี่นั่งมองน้องตั้งนานวะอุ้ยมีความคล้ายยาย่าอยู่เด้
เหรอ เหมือนเหรอ
อเออ <laughs> พี่ทักคนแรกใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า
แพทริเซีย
ใช่
อ่า <laughs> เห็นไหมแพทริเซียเออแสดงว่ามีคนทักเยอะ
ค่ะ
เราไล่อ่านคอมเมนต์แฟนๆทุกคอมเมนต์ไหมแพนเน็ต
ทุกคอมเมนต์ค่ะใช่
อืมเป็นกำลังใจให้เรายังไงบ้าง
แบบเขาก็มีคอมเมนต์แบบทำเพลงออกมาเยอะๆนะคะอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมีกำลังใจทำต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืมอืม
แล้วก็แบบชอบเพลงมากๆเลยอะไรเงี้ยฟังวันละสิบรอบเลยอย่างเงี้ยแบบเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมาก <laughs> ชอบมากแบบขอบคุณ
เออ เออ เราเข้าไปดูเพลงเราทุกวันไหมแพนเน็ต
แน่นอนแน่นอน
แน่นอน <laughs> ไปดูผลเช็คผลงานเราอย่างเงี้ย
เอาจริงๆหนึ่งหมื่นวิวมาจากหนูเอง
<laughs> อ่ะถามถึงตัว เอ็ม วี หน่อยเห็นว่า เอ็ม วี มีความน่ารัก
ใช่ก็
อืม
เอ็ม วี ก็ถ่ายสามวัน
อืม
วันแรกก็จะชิลๆวันที่สองคือเต้นตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ยังไงเอาไปเอาพลังเอาไปเอาพลังจากไหนมาก่อน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หนึ่ง <laughs> โดบสปอนเซอร์เลยทั้งวัน
สปอนเซอร์ผสมกาแฟค่ะ
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างฟิตเต็มที่ไหม
ก็เต็มที่ค่ะ
อืม
ก็ก็ยมอยู่แต่ก็แบบอืมต้องสู้แล้วมันแบบว่า
อืม
มันคือแบบสิ่งที่เราแบบต้องทำอะไรเงี้ยใช่
ผลงานของเราเนาะ อืมพอเห็น เอ็ม วี ออกมาแบบว่าสมบูรณ์แบบเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ชอบค่ะภูมิใจมันคุ้มคุ้มค่าเหนื่อย
อืม เออ
production แบบอลังมาก
อลังมาก สมกับการที่เป็นศิลปินคนแรกของค่ายไหม
สมค่ะ
สมการรอคอยไหม
สมการรอคอยค่ะ
สมการรอคอยมากแฟนๆว่าไงแฟนๆว่าไงตัว
ใช่
เอ็ม วี
เออก็มีหลายคนทักว่าแบบเออแบบว่าที่ถ่าย เอ็ม วี ที่ไหนแบบสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่าอะไรนะบ
อืม
a ลโคนี่อะไรนะระเบียงมีอะไรต่างๆน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยอลังการมาก
อืม อืมอืมอืม อืม มีท่าเต้นต่างๆทำให้แฟนๆได้ได้ทำ challenge กันป่ะสำหรับเพลงเรา
มีค่ะมี challenge ใน TikTok เลยฮักน้องทีอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะคะ
เออ เออ อืมตอนนี้มีแฟนๆเริ่มเล่นบ้างยัง
ก็เริ่มมีแล้วค่ะใช่
อืม เราสามารถแบบว่านั่งเต้นได้ป่ะฮักน้องทีอย่างเงี้ย
อุ้ย
ดูว่ายาก
มันแบบว่าใช้ขาเยอะ
โอ้ต้องใช้ขาเยอะ
เออใช่
งานต้องไปติดตามใน TikTok กันนะจ๊ะแฟนๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาวันนี้น้องแพลนเน็ตนะครับมาถึง NEWSPLUS ทั้งทีนะครับก็ไม่พลาดที่จะนำซิงเกิลฮักน้องทีมาฝากแฟนๆ NEWSPLUS อีกด้วยนะจ๊ะเอาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันเนาะเออใครอยากฟังเพลงเต็มเดี๋ยวต้องรอฟังจากน้องแพลนเน็ตว่าต้องไปติดตามในช่องทางไหนพร้อมไหมจ๊ะ
ใช่ ค่ะพร้อมค่ะ
เออกับเพลงนี้ฮักน้องทีจากน้องแพลนเน็ตจ้ะ
อยากมีความฮักดีดีแต่บ่มีแฟนจักที บ่ฮู้ทำไมเลยต้องแอบเหงาทุกที หากอายพร้อมเข้าใจว่าคนอย่างน้องเป็นไง สิฮักให้ตายมาซอยเป็นแฟนน้องที
ฮักน้องทีจากน้องแพลนเน็ตนี่เธอเวลาเธอร้องเวลาจริตเธอเธอเหมือนแพทริเซียมาก ฉันนึกว่าฉันนั่งสัมภาษณ์อยู่กับแพทริเซียอยู่
บ้าไปแล้ว
อ่ะอันนี้เป็นเพลงน้ำจิ้มเท่านั้นส่วนใครอยากฟังฉบับเต็มแล้วก็ เอ็ม วี แบบน่ารักน่ารักพร้อมกับท่าเต้นแล้วก็มีท่อนแรปด้วยในเพลงต้องไปติดตามในช่องทางไหนได้บ้างครับน้องแพลนเน็ต
ใช่ ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามนะคะก็มี
อืม
YouTube Fit in Space Facebook Fit in Space แล้วก็
อืม
ความเคลื่อนไหวส่วนตัวของหนูนะคะ ก็จะเป็น Instagram Planet Fit in Space ค่ะ
อืมส่วนกิจกรรมต่างๆรวมถึงตารางงานต่างๆที่จะไปแบบว่าติดตามน้องแพลนเน็ตชูป้ายไฟ ล้อไอเชียร์หน้าเวทีต้องช่องทางไหนครับ
ได้ทาง Facebook เลยค่ะ Facebook Fit in Space ค่ะ
เอ อ เออติดตามกันนะจ๊ะเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลตามๆมาหรือยัง
มีอย่างแน่นอนค่ะ
มีอย่างแน่นอน
รอชมกันได้เลย
เออภายในปีนี้หรือเปล่าแพลนเน็ตหรือยังไง
ค่ะ ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าปีนี้ก็แบบเริ่มวางแผนเนาะ
เริ่มวางแผนค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะเห็นอีกลุคนึงของน้องแพลนเน็ตก็ได้เออ อาจจะมาแนวยาย่านะปีนี้เป็นแพทริเซียไปก่อนโอ้ย
อุ้ย
<laughs> อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยแพลนเน็ตครับ
ค่ะก็สำหรับซิงเกิลฮักน้องทีนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าพวกเราอ่ะหนูกับทีมงานเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็ ฮักแพลนเน็ตกันเยอะๆนะคะ
เออขอบคุณน้องแพลนเน็ตมากๆนะจ๊ะวันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Star Interview ของเราหมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นอย่าพลาดต้องติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมกับแพลนเน็ตขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันสวัสดีครับ